มึงปลาจะเลียเม็ด199ถูกมาก กลับมาเลียเม็ดอีกรอบแล้วจ้า
ร้านซีฟู้ดบ้านๆที่ราคาถูกส่วนใหญ่ไม่เกิน 200 มีปลาทะเลให้เลือกกินเยอะและซีฟู้ดสดแบบกระแทกหน้า นี่แหละ คนเขาอวยหนักมาก รีวิวร้านกับข้าวชาวประมงแบบไม่อวย อยู่ตรงเลียบคลองมหิดลศาลายา รอบนี้เขามีปลาให้เลือกกินอย่างเยอะเลยอะแต่ละตัวคือสดและใหญ่มาก เนื้อโคตรหวาน สั่งมาเพียบเลย อย่างแรกที่ต้องกินคือปลาจะเลียเม็ด199 เฮ้ย อันนี้ตัวใหญ่ยอมรับเลย มันสดหวานเนื้อแน่นมาก อร่อยจริง แกงคั่วกุ้งลายขาวกรุบกะลา 239 นี่คือสิ่งที่ต้องสั่ง เพราะว่ารสชาติแม่งโคตรดี มันเค็มนัวหอมกะทิ กรุบกะลากับกุ้งสดโคตรเข้ากัน แกงยอดมะพร้าวไอช่อนทะเล 159 กุ้งแม่น้ำทอดเกลือ 199 สดมาก รสชาติจะออกเค็มๆ มันและนัว เนื้อกุ้งหวานและเด้งมาก เอามากินคู่กับข้าวอ่ะ อร่อยเลย ปลาเก๋าแดงจืดฟ้าผัดฉ่า 229 แล้วก็มีปลากระพงแดงผัดพริกเหลือง 189 โอ้โห ปลาคือสดแบบเด้งในปากอะพูดจริงแบบไม่เวอร์ มันอร่อยมากจริงๆ เนื้อปลาคือที่สุด ปลาเก๋าเพลิงผัดพริกขี้หนูสวน 229 อันนี้ก็แซ่บ ถ้าอยากสุดมาสั่งแกงส้มสี่ไข่ไหลบัว 199 มันแซ่บแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไข่ปลากรุบๆ ไม่เหม็นคาวเลย อร่อยมาก ขนาดต้มยำปลาหูช้างยังมีเลย 139 เอง เขาทำรสชาติได้จี๊ดจ๊าดว่ะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็มีหมึกหอมผัดน้ำดำ 189 บาท หอยเชลล์ผัดมันกุ้ง เอ็นหอยจอบซาซิมิก็มีเหมือนกัน 169 จ้า สดกรึบๆเลยจ้า เป็นร้านอาหารทะเลจากชลบุรีที่บอกเลยว่าสดแบบกระแทกหน้าของจริง ราคาถูกให้เยอะแซ่บสะใจ ไปลองได้กับข้าวชาวประมงจ้า